มุ้งม้วนเก็บคืออะไร เป็นนวัตกรรมใหม่ ปัจจุบันโดยทั่วๆไปแล้วมันจะมีมุ้งม้วนมุ้งกันยุงเนี่ยมีอยู่สองอย่าง บานเปิดธรรมดา ที่ว่าใช้บานพับเปิดปิดนะ กับบานหน้าต่างบานประตู มุ้งบานเลื่อน คือมีกรอบสี่เหลี่ยมเลื่อนไปมาทั้งกรอบ นะที่เราเคยเห็นทั่วๆไป แต่ม้วนเก็บนี่ก็คือชื่อมันบอกนะ เปิดเนี่ยมันจะม้วนเก็บเข้าไปในกล่อง ด้วยแรงดึงของสปริงโดยอัตโนมัติ เวลาจะใช้ก็ดึงปิดลงมา แล้วมันประหยัดพื้นที่ความสวยงามมันเกิด มันจะไม่มีอะไรมาขวางหูขวางตาเมื่อคุณปิดมุ้งมาเนี่ยมันจะโล่ง มองเห็นทิวทัศน์ มันก็จะไม่เป็นที่น่าเบื่อที่มีอะไรมาขวางขวางอยู่ อันนี้คือ มุ้งม้วนเก็บ ข้อดี มุ้งม้วนเก็บแน่นอน เนื่องจากเกิดทีหลัง ได้เรียนรู้ปัญหาดั้งเดิมของมุ้งแบบเดิม มุ้งบานเปิด มุ้งบานเลื่อนมาแล้วเนี่ย มุ้งม้วนเก็บก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา เช่น สามารถเก็บได้ ไม่เปิด ไม่ไม่ติดตั้งไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนมุ้งบานเปิด หรือบานเลื่อนที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ อย่างนั้นมันก็ทำให้สกปรกง่าย มีหยากไย่มีฝุ่นมาเกาะ มุ้งม้วนเก็บนี่ถ้าเราไม่ได้ใช้ สมมุติเราจะปิดหน้าต่างเปิดแอร์เราก็เก็บ ของเราเนี่ยถูกยึดไว้ทั้งสองด้านตัวมุ้งเนี่ยนะครับ ด้านบนเราม้วน และมีสปริงอยู่ เวลาดึงลงมาเนี่ย หรือว่าดึงด้านข้างก็ได้ จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย แล้วแต่การเหมาะสมหน้างานที่จะติดตั้ง จะไม่มีขาด หรือว่าหลุด ผ้ามุ้งของเราเนี่ยจะถูกเย็บริมทั้งสองด้าน ด้วยจักรเย็บแล้วที่เย็บแล้วเนี่ยจะถูกล้างไม่ให้หลุดออกมาจากรางที่เลื่อน เพราะฉะนั้นไม่ว่าลมจะแรงขนาดไหนหรืออะไร ไม่หลุดโดยเด็ดขาด ยุงแมลงไม่มีโอกาสเข้าครับ ทุกอย่างสนิทแนบ กับวงกบ ได้ครับ มุ้งม้วนเก็บที่เราออกแบบขึ้นมาเนี่ยมันจะ สามารถติดตั้งเข้ากับบานประตูหน้าต่างทุกชนิด ไม่ว่าชนิดไหน ดีที่สุดคือ หน้าวงกบที่อยู่ด้านในเนี่ยมีสักห้าเซนติเมตรนะ มุ้งเราจะติด ได้เสมอหน้าวงกบเนียน เสมอกับหน้าวงกบเหมือนกับว่า มันไม่ได้ติดมุ้งเลย มันกลมกลืนไปกับวงกบหน้าต่าง มุ้งม้วนเก็บเนี่ยเวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยนะ เราจะเห็นผืนผ้ามุ้งเนี่ยตึงเรียบจะไม่มีริ้วมีจีบมีรอย เราจะมองผ่านมุ้งไปภายนอกบ้านเนี่ยได้ชัดเจน โปร่งโล่งสบาย ให้ความรู้สึกดีๆ ของเราเราได้ออกแบบให้มันทำความสะอาดตัวเองโดยอัตโนมัติ คือเราจะมีขนสักหลาดอยู่ที่กล่องเก็บ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามุ้งถูกเคลื่อนตัวเปิดขึ้นหรือว่าดึงปิด ดึงซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย เมื่อไหร่ก็ตามที่มุ้งเคลื่อนตัว มันจะผ่านขนสักหลาดที่เราติดตั้งเอาไว้ ขนสักหลาดก็จะช่วยปัดฝุ่นให้ออกจากผ้ามุ้ง แต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีดอกหญ้าหรืออะไรติดฝังอยู่ง่ายๆก็คือใช้แปรงขนอ่อนอ่อนประมาณแปรงสีฟันนะ ปัด พร้อมกับไดร์เป่าผมซึ่งจะมีอยู่ทุกบ้านนะนะ เป่า พร้อมกับปัด ให้ฝุ่นหรือว่าเศษผงนั้นออกไปด้านนอก แค่นี้เองครับ ส่วนมากที่เจอปัญหาคือ ผ้ามุ้งขาด บางคนเดินชนบ้างอะไรบ้าง หรือของแข็งไปโดนมันขาด ก็เปลี่ยนผ้ามุ้งได้การเปลี่ยนก็จะง่ายนะครับ เพียงแต่เปิดฝากล่อง หรือว่าตัวกล่องออกมา คุณก็จะสามารถเข้าถึงภายในของกลไก เอาออกมาเพื่อทำการซ่อมแซมได้ง่าย รับประกันได้ ไม่หลุด ไม่ติดขัด เรื่องนี้เราพิถีพิถันมาก วางใจได้ครับ